จุดหมายปลายทางสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะไปวัดป่าหนองหูลิง ไปดูโบสถ์เรือกันนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ บ้านหนองหูลิงนะคะ บ้านหนองหูลิงถึงแล้ว มีประวัติเก่าแก่นะคะโบสถ์ที่นี่
หาเป็ดชัยภูมิพระไทย
เห็นแต่ไกลก็สวยหรือเปล่า
เนี่ย
นี่ไง ถึงแล้ว เราจะมาตามตำนานโบสถ์เรือกันนะคะ แล้วอุโบสถเป็นสีทองนะคะ สวยสดงดงามมาก ๆ เลย ถึงแล้วค่ะ วันนี้อุ้มอะตอมพาเที่ยวเช็คอิน อยู่ที่วัดหนองหูลิงนะคะ บ้านหนองหูลิง เข้ามาบริเวณร่มรื่นนะคะ นี่ อุโบสถ เรือนะคะ ไปค่ะ ไกด์พาไปค่ะ ตามไกด์ไปค่ะ หอกองเพลนะคะ อันนี้ จะอยู่ด้านหน้า สวยมาก ๆ เลยค่ะ สวยมาก ๆ เลย วัดร่มรื่นมาก ๆ เลย สวย สวยมาก ๆ อยากให้เพื่อน ๆ มาเห็น ถ้าเพื่อน ๆ แวะมานะคะ จังหวัดมหาสารคาม เป็นจุดเช็คอินนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อน ๆ มามาก ๆ สวยมาก ตัวอุโบสถเป็นรูปเรือนะคะ สี่มุมนะคะ จะมี เทวดานะคะสี่มุม นี่ฝั่งนี้ทิศตะวันออกตะวันตกทิศเหนือทิศใต้นะคะนี่ ท่านจะมีชื่อด้วยนะคะ ท้าววิรูปักขนี่นะคะ ท่าน ฝั่งนั้นจะเป็นท้าวอะไร ต้องถ่ายเนี้ยแล้วด้วย ไม่อยากใส่ ชุดมันจะเป็นชุดเดิมไงมันจะหลายชุด เป็นท้าววิรูปัก นี่เป็นท้าววิรูปักนะคะ เห็นกันเอง ไป ทิศทางนี้ สวยมาก เดินมาสิคะไป นี่ มีหมาด้วยพี่ไม่ได้ใส่รองเท้าพี่
นะ
เป็นรูปเรือ
ไป มันต้องถ่ายมุมอย่างเงี้ยมันจะได้เห็นโบสถ์มันเห็นว่าเป็นเรือจริงๆ ไปฝั่งนู้นจะได้เห็นปราสาททองด้วย
โบสถ์เป็นสีทองนะคะสวยสดงดงามมากเลย เดี๋ยวเราจะเข้าด้านในกันนะคะถ้าเราเดินครบสี่ทิศก่อน สวยมากๆเลยสวยมากๆเลย ตรงนู้นมีเจดีย์สีทองด้วยนะคะ กำลังก่อสร้างยังไม่ทันได้เสร็จเลย เพื่อนๆแวะมาทำบุญกันเยอะๆนะคะ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ โอเค ตรงนี้มีพระอุปคุตด้วยนะคะ
นั่นกำลังก่อสร้าง
ส่วนทิศนี้นะคะจะเป็นเท้า หนู ไม่แน่ใจว่าท่านหนูจะอ่านชื่อท่านถูกไหม ขอโทษนะคะ ตรงนี้มีเจดีย์นะคะ กำลังก่อสร้างอยู่ ถ้าเพื่อนๆแวะมานะคะวัดหนองหูลิง มาทำบุญกันเยอะๆนะคะนี่ มีกฐินสามัคคีด้วยเท่าไหร่ 19 20นะคะ ตุลาจะมีกฐินสามัคคีด้วย นะ นะคะ บอกบุญเผื่อเพื่อนๆ FC ทุกคนสนใจนะคะ กฐินสามัคคี พร้อมยก ระฆังซุ้มประจำตระกูลหนึ่งเดียว นี่นะคะ ถ้า เพื่อนๆสนใจอยากทำบุญ มาได้เลย เข้าข้างในกันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในอุโบสถกัน ไปค่ะ พระมณฑลสารคามพิทักษ์ สวยมากเลย สำหรับคลิปนี้นะคะ อุ้มอะตอมฝากไว้ที่วัดหนองหูลิง จังหวัดมหาสารคามนะคะ โบสถ์เรือ ต้องมาค่ะแนะนำมาทำบุญกันนะคะ เยอะๆค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์พวกเราด้วยนะคะว่าคลิปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกัน ขอบคุณค่ะ